สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำต้มยำ น้ำข้นนะคะ เป็นบะหมี่หยกต้มยำน้ำข้นลูกชิ้น นะคะ แต่เป็นลูกชิ้นเจเนาะพี่อ้อยงวดนี้ให้ลูกไปซื้อได้ยี่ห้อนี้มานะคะ ยังไม่เคยทานเนาะเดี๋ยวจะลองดูนะคะ เพราะจริงๆจะทานอยู่อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ไม่เคยลอง ของเจก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะเดี๋ยว พี่อ้อยต้อง จะออกไปโรงพยาบาลเนาะจะไปแวะซื้อด้วย ใช้ข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ใบมะกรูดเนาะ ขอใส่เกลือป่นก่อน ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ ซอสฝาเหลือง พี่อ้อยติดซอสฝาเหลืองนะคะ เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าทำอะไรถ้าใส่ซอสฝาเหลืองแล้วจะอร่อยเนาะก็เหมือนกับน้องๆหลายๆคนที่ทานผงชูรสเนาะ ซุปผงเห็ดหอมนะคะ1ช้อน ต่างก็ ติดไม่เหมือนกัน ใบมะกรูดที่ต้นนะคะ3ใบเนาะ ใบอ่อนๆอยู่สูงมากเก็บไม่ถึง <laughs> ได้ใบกลางแก่กลางอ่อนมานะคะ พอดีตรงนั้นปลูกผักหลายอย่างเนาะมันก็เลยบังไป เก็บไม่ค่อยได้ ก็ใส่ลูกชิ้นก่อนนะเพราะว่าลูกชิ้นแช่ช่องฟิตอยู่ น้ำพริกเผานะคะก็จะเป็นน้ำพริกเผาที่พี่อ้อยทำเองเนาะ เป็นน้ำพริกเผามังสวิรัตินะคะ ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นมสดนะคะ ทำน้ำเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะทานกับลูก2คนนะคะ พี่อ้อยขอเติมเกลืออีกนิดนึงเนาะไม่เค็ม เพราะว่าเครื่องต้มยำนะคะต้องให้มีรส เปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ แล้วก็ตัดหวานนิดๆถึงจะอร่อยเนาะ หมี่หยกพี่อ้อยใช้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหมี่หยกแบบสำเร็จรูปนะคะเป็นแผ่นๆเลยเนาะ เดี๋ยวตั้งให้เดือดก่อนเนาะแล้วก็ค่อยใส่มะนาวทีหลัง เดี๋ยวไปทางนู้นจัดใส่จานกันเนาะเพราะว่า พี่อ้อยต้องลวกเส้นเตานู้นนะคะ ลูกไม่ทานใบมะกรูด เดี๋ยวพี่อ้อยทานเอง ใส่เป็นต้นหอมนะคะ พอดีผักชีหมดเนาะ จานนี้ของลูกนะคะ ของลูกชาย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ บะหมี่หยกต้มยำนะคะ ใส่ลูกชิ้นเจนะคะ ก็เป็นอาหารรสจัดๆนะคะ ทานแบบสดร้อนๆเนาะ อร่อยคล่องคอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องไฮซีนะคะ แล้วก็ของพี่อ้อยอีกช่องนึงนะคะ หลอนๆบายอ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ